อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยอยากกินอันเนี้ย อันเจ็ดร้อยเนี่ย น่ากิน
เออดิทวัน
ร้อยเยน
อ๋อมันคือมัน
น่ากินอ่ะ
มันคือมันมันญี่ปุ่นนะนี่
ใช่ แต่นี่เป็นเค้ก ก็จะมีเหมือนกับมันเอาไปแบบทำให้เป็นขนม
Thank you
น้ำราด อ๋อมันเป็นเหมือนเนี่ย
เหมือนน้ำตาล เหมือนน้ำเชื่อมอะ
อืมน้ำผึ้ง น้ำผึ้งใช่ไหม ใช่ไหม
จริงๆแล้วนะมันเหมือนมันเชื่อมบ้านเราแหละ
มันราดน้ำผึ้งนะ เฮ้ย ความฉ่ำวาว
ไม่รู้น้ำผึ้งหรือเปล่าแต่คือ feel มันเชื่อมอ่ะ
อืม
ใช่ไหม เนี่ยมัน
อืม อืม
มันเชื่อมมันเชื่อม อืม หวาน
เอาเลย
โอ้โห แล้วกิน แล้วต้องกินให้หมดสี่เม็ดนี้อ่ะ
สี่เม็ดนี้เจ็ดร้อยเยน หวานมาก แต่อร่อยนะ มาชิมได้จ้ะ อยู่ข้างๆร้านราเมง เรายังไม่ไปไหน เรายังวนเวียนอยู่ร้านราเมงอยู่ ติดกันเลยครับ
ร้านราเมงอยู่นี่ <chuckles>